มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ เล็งเห็นความสำคัญในการอนุรักษ์ สืบสานฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม จึงมีการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรพุทธศิลปกรรม เพื่อพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์และฟื้นฟูพุทธศิลป์ในล้านนา และกลุ่มประชาคมอาเซียนทั้งในด้านคติศิลป์ เทคนิคศิลป์และวิธีการอนุรักษ์ฟื้นฟูงานศิลปกรรมภายในศาสนสถาน อาทิ วัด แหล่งโบราณคดี รวมไปถึงการสร้างสถาปัตยกรรม และการจัดภูมิทัศน์ที่สวยงามและถูกต้องตามหลักศิลปกรรม นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังได้ส่งเสริมกิจกรรมนอกชั้นเรียนเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะการเรียนรู้ของนิสิตให้มีแนวคิดสร้างสรรค์ บูรณาการกับการบริการวิชาการงานศิลป์แก่สังคม และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ได้แก่ โครงการอนุรักษ์พุทธศิลป์ในล้านนาสู่อาเซียน โครงการส่งเสริมศิลปพื้นบ้านบนลานมหาวิทยาลัย โดยเน้นให้คณาจารย์และนิสิตได้ทำงานบริการวิชาการงานศิลป์แก่สังคม และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย ร่วมกับสถาบันการศึกษา องค์กร และหน่วยงานภายนอก ตลอดถึงชุมชนท้องถิ่น รวมไปถึงชุมชนในประชาคมอาเซียน นับตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2564 คณาจารย์พุทธศิลปกรรมได้ดำเนินการวิจัย เรื่องการสร้างสรรค์งานจิตรกรรมฝาผนัง อัตลักษณ์ลายคำน้ำแต้มทางธรรมเนียมประเพณีล้านนาสู่งานศิลปกรรมร่วมสมัย ซึ่งได้รับทุนอุดหนุนการวิจัยจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ณ วิหารเจ้าดารารัศมี วัดพระพุทธบาทสี่รอย ตำบลสลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสร้างสรรค์ลายคำน้ำแต้มร่วมสมัย ในการถ่ายทอดวิถีเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรม และคติความเชื่อของชาวล้านนา เรื่องตำนานพระเจ้าเลียบโลก และประวัติศาสตร์ชุมชน เรื่องการเสด็จมาประทับรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ในภัทรกัปนี้ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วได้จัดกิจกรรมจัดการความรู้ในการสืบสานตำนานและการอนุรักษ์รักษาศิลปะวัฒนธรรม ร่วมกับประชาชนในชุมชน คณะสงฆ์ ผู้นำชุมชน สถาบันการศึกษา คณะกรรมการวัฒนธรรม ศิลปิน นักวิชาการ และปราชญ์ชาวบ้าน นอกจากนั้นแล้ว ยังได้บูรณาการการจัดการความรู้แก่นิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยในการสร้างสรรค์งานศิลป์ เพื่อต่อยอดพัฒนาสู่การเผยแพร่ผลงานสู่ประชาชน และนักศึกษาของสถาบันต่างๆ ในกิจกรรมศิลปนิพนธ์ เพื่อให้นิสิตนำเสนอผลงานทั้งภาพจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม และงานศิลปะพื้นบ้าน โดยมีการเสวนาวิชาการงานศิลป์ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ในระหว่างวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 จนถึง 8 มีนาคม 2564 และเมื่อวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา ได้จัดแสดงนิทรรศการศิลปนิพนธ์ ประจำปีการศึกษา 2564 รุ่นที่ 10 ณ หอนิทรรศการศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อเผยแพร่และแบ่งปันความรู้ผลงานด้านพุทธศิลปกรรมของมหาวิทยาลัยสู่สาธารณชนอย่างต่อเนื่อง ในท้ายที่สุดคือการสรุปองค์ความรู้ร่วมกันจากผลการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกสถาบัน อาทิ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับบุคลากรทั้งคณาจารย์ นิสิตนักศึกษา และการเข้าร่วมการถ่ายทอดองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ โดยมีการปรับปรุง ดัดแปลง และสร้างองค์ความรู้ให้เหมาะสมต่อการใช้งานทั้งในด้านการเรียนการสอน การบริการวิชาการงานศิลป์แก่สังคม และการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและศิลปะ วัฒนธรรม อันเป็นพันธกิจหลักของมหาวิทยาลัย
จากนั้นจากที่เราทำวิจัยนะครับได้รับทุนวิจัยแห่งชาติของวช.เราก็เอามาต่อยอดในการบูรณาการในการสร้างสรรค์ผลงานในวัด ตอบแทนชุมชนนะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วที่ วิหาร พระเจ้ารัศมีวัดพระพุทธบาทสีลอยซึ่ง ครั้งโบราณกาลพระเจ้ารัศมีท่านเคยได้ดำริสร้างไว้ แล้วก็มีครูบาศรีวิชัยท่านได้ไปบูรณะต่อนะครับ แต่จากนั้นมาผมก็เอา รายวิชา ลงรักปิดทองการเรียนการสอนมาสอนต่อ นะครับ เพื่อจะให้เกิดองค์ความรู้ แล้วก็ต่อยอดให้นิสิตได้ไปพัฒนาสร้างสรรค์งาน อย่างตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุดก็คือตามรูปภาพก็คือวัดแม่ตุ้งติ้งอำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ พระนิสิตได้มีโอกาสไปฝึก เขียนลายทองบนบานประตูบานหน้าต่าง อุทิศให้กับศาสนาพุทธโดยที่ ทำให้โดยที่ ไม่ได้รับสินเชื่อค่าจ้างครับ ทำด้วยจากหัวใจแล้วก็ทำด้วยความรักนะครับ อย่างด้านหลังนี้ก็จะเป็นงานที่ได้ไปแสดงศิลปะนิพนธ์ นะครับที่ หอศิลป์มช.ซึ่งพุทธศิลป์จะไม่เหมือนที่อื่นที่ตัวจบจะต้องแสดงผลงานด้วย เพื่อจะให้เกิดองค์ความรู้ที่สูงสุดนะครับ การบูรณาการศึกษาตามภาพนะครับก็จะเป็น ผมก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ที่ได้ไปสั่งสอนพาพระนิสิตไปตามสถานที่ต่างๆ ศึกษาโบราณสถานที่สำคัญในจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงนะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ สืบทอดเจตนารมณ์สู่ สังคมนะครับ ให้คนได้รู้จักพุทธศิลป์ได้รู้จักมหาจุฬาลงกรณ์ นะครับได้อย่างชัดเจน ว่าพุทธศิลป์นี้สืบทอดยังไง แล้วก็ ให้พระได้รับความรู้เพื่อจะไปพัฒนาต่อยอดในวัด สืบต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ